แล้วก็ไปบุญกฐินที่ชัยภูมิ จากบุญกฐินที่ชัยภูมิก็มาบุญกฐินที่ มาที่นี่จากนั้นก่อน ไปบุญกฐินที่วัดสว่างภูมิก่อน จากวัดสว่างภูมินั้นอาจารย์ไปปักกฐิน พอดีวัด ท่านพระครู ท่านพาไปดูวัดแล้วท่านจะสร้าง ติดฝ้าเพดานกับเดินไฟฟ้าประมาณ 300,000 ทีนี้ก็อาจารย์ก็ถือปัจจัยไป 250,000 นั่งสวดมนต์ไหว้พระสวดคาถาเงินล้านไปนั่น และอัศจรรย์อยู่นะได้ 500,000 กว่าบาท 520,000 530,000 ก็ได้ใช้หนี้ ที่ไปเอาวัสดุก่อสร้างมาสร้างโรงครัว 200,000 อีก 300,000 ก็เอามาทำฝ้า ปิดไฟเดินไฟเราคงกำลังทำอยู่ ไป วัดสว่างภูมิอำเภอปาปาก จากวัดสว่างภูมิก็เดินทางไปที่ชัยภูมิ ไปงานบุญกฐินที่ชัยภูมิเจ้าภาพเขาก็ถือมา 100,000 เจ้าภาพก็บอกว่าอาจารย์ทำยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์สวดมนต์ไหว้พระคาถาเงินล้าน ก็สวดไหว้พระคาถาเงินล้านไป โยมนัดเขาก็ช่วยมา 50,000 นี่ก็สวดไปสวดไปสวดไป เอาไป